วันนี้จะพูดถึงเรื่องสมาธิ การทำสมาธินั่นนะอันดับแรกที่สุด <coughs> ทุกคน จะต้องรู้จักจุดประสงค์ ว่าจุดประสงค์ของทำสมาธินี่คืออะไร ท่านทั้งหลาย การทำการทำงานตลอดจนกระทั่ง ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็ต้องรู้จักจุดประสงค์ ถ้าไม่รู้จักจุดประสงค์แล้ว การทำงานก็ไม่สำเร็จ เขาจะทำบริษัทรถยนต์เขาก็ต้องรู้จักจุดประสงค์ว่าจะต้องการอะไร หรือเขาจะทำไร่ทำนาจุดประสงค์คือต้องการอะไร การทำสมาธิก็เช่นเดียวกัน จุดประสงค์ก็คือพลังจิต ทำไมเราต้องการพลังจิตเพราะว่าพลังจิตเป็นตัวแปรที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าพลังจิตนั่นจะเกิดขึ้นจากจิตที่เป็นสมาธิ ก่อนที่จิตจะเป็นสมาธินี่มันจะมีอารมณ์มากมาย เมื่อมีอารมณ์มากมายแล้วจิตมันก็ไม่ใช่เป็นสมาธิ พอเมื่อเริ่มต้นจะทำสมาธิเราก็ใช้คำบริกรรม จะพุทโธก็ได้หรืออย่างอื่นก็ได้ นึกคำบริกรรมอยู่อันเดียว ไม่ใช่ออกเสียงนึกคำบริกรรม เมื่อนึกคำบริกรรมแล้วอารมณ์ที่มากมายเหลือล้น มันก็เหลืออารมณ์อันเดียวคือพุทโธ เมื่อเหลืออารมณ์อันเดียวคือพุทโธนี้จิตก็เริ่มเป็นหนึ่ง เมื่อจิตเริ่มเป็นหนึ่งจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิจิตก็ผลิตพลังจิตเป็นอัตโนมัติ เมื่อผลิตพลังจิตแล้วพลังจิตนั้นก็จะสะสมไว้ที่จิต แล้วก็จะไม่มีวันสูญสลายตัว เมื่อทำสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งร้อยครั้งพันครั้งหรือกี่ครั้งก็ตาม พลังจิตเหล่านี้จะเข้าไปรวมตัวกันเป็นพลังจิต แล้วก็ไม่สูญสลายตัวเพิ่มเติมขึ้นจนกว่าที่จะพอเพียงแก่ความต้องการ